เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ยังไม่มีการเข้ามาจำหน่ายในไทยอย่างเป็นทางการ แต่ล่าสุดเพื่อนบ้านอย่างมาเลเซียนะครับ ได้มีการเปิดตัวรถรุ่นนี้อย่างเป็นทางการแล้วนั่นเองสำหรับ Honda CB350 RS นั้นถือว่าเป็นรุ่นย่อยของ CB350 Highness โดยจะปรับปรุงสไตล์ของตัวรถให้มีความร่วมสมัยมากขึ้น แต่ว่ายังคงยึดเอาหลักการออกแบบที่มีกลิ่นอายของรถสตรีทไบค์ทรงย้อนยุค มีองค์ประกอบดั้งเดิมทั้งชุดไฟหน้า LED ทรงกลม ถังน้ำมันเชื้อเพลิงทรงหยดน้ำ แล้วก็เบาะนั่งแบบตอนเดียวยาวนะครับ เล่นระดับเล็กน้อยนั่นเองขุมกำลังจะมาในพิกัด 348.39 ซีซี 1 สูบระบายความร้อนด้วยอากาศครับ ให้แรงม้าสูงสุด 20.8 bhp และก็แรงบิดสูงสุด 30 นิวตันเมตรครับ เน้นอัตราเร่งที่ยอดเยี่ยมในย่านความเร็วต้นถึงกลาง โช้คอัพด้านหน้าจะเป็นแบบ telescopic นะครับ ส่วนด้านหลังจะเป็นแบบ twin โช้คคู่ เบรกเป็น ABS ทางด้านหน้าและก็ด้านหลัง ขับเคลื่อนด้วยระบบเกียร์ 5 สปีดนะครับ แล้วก็ยังมีฟีเจอร์อย่าง HSTC ป้องกันล้อหมุนฟรีครับ และก็มีระบบเชื่อมต่อบลูทูธกับสมาร์ทโฟนนะครับสำหรับการนำทางและการควบคุมการเล่นเพลงได้เช่นเดียวกัน รถรุ่นนี้ในมาเลเซียนะครับ จะมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 159,000 บาทโดยประมาณ ต้องมารอติดตามครับว่าประเทศไทยเราเนี่ยจะมีโอกาสนำเข้ามาทำตลาดในอนาคตจากนี้ด้วยหรือไม่อย่างไร